สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีรายละเอียดการทำพนักพิงนะครับที่เป็นทรงโค้งนะครับแล้วก็ขาหลังนะครับตรงนี้โดยที่เราใช้ไม้แดงนะครับไม้แดงที่เขาขายอยู่ที่บางโพแบบนี้นะครับเขาจะเป็นมัดๆมาให้มัดละสิบเส้นนะครับเขาก็ใส่เรียบร้อยมาแล้วตรงนี้เรามาทำเป็นพนักพิงโค้งตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดในคลิปกันได้เลยนะครับ สำหรับพนักพิงนั้นปกติจะเป็นเส้นมานี้เราก็มาเพาะเข้าด้วยกันนะครับเพราะว่าเราต้องการให้โค้งนะครับเราก็เอาไม้แผ่นมาตัดอันนี้ใช้ประมาณสามท่อนนะครับเราใช้ซอยโค้งออกมาแล้วได้พนักพิงสองชิ้นนะครับดังดังที่เห็นในภาพนั้นผมก็เอามาตัดคร่าวๆก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปประกอบหรือว่าเพาะไม้เข้าด้วยกันเสร็จแล้วเราค่อยมาใช้แบนซอ อ่าหรือว่าเลื่อยสายพานเนี่ยนะครับซอยโค้งออกนะครับ อันนี้เป็นพนักพิงนะครับเดี๋ยว ใส่นิดนึงด้วยมือก็ได้ครับถ้าใครมีเครื่องเครื่องรีดก็ยัดเข้าไปเลยนะครับใส่มือแล้วเดี๋ยวเราวาดโค้งแล้วเดี๋ยวเราใช้ผมเอาจะเอาเป็นพนักพิงโค้งนะครับ ครับสำหรับพนักพิงหลังเราก็ทำแบบขึ้นมาบนกระดาษแข็งก็ได้นะครับ R นี่จะเป็น อาร์ แปดร้อย นะครับแต่ว่าเราก็ให้พอดีกับไม้ของเรานะครับ เราทาบลงบนไม้ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับแล้วก็ วาดลงไปนะครับ ตามความหนาที่เราต้องการเลยนะครับอันนี้เราต้องการสองแผ่นก็พอดีไม้ที่เราเพาะไว้สามแผ่นก็ได้สองชิ้นนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปซอยเครื่องซอยโค้ง วันนี้เราเอาเจม่ามาลุยกันครับ ตรงนี้ตอนถ้าเราเลื่อยสูงๆนะครับเราดูใบเลื่อยให้ได้ฉากนะครับวิธีการ อ่าพอเราตั้งได้ฉากเนี่ยเราก็ล็อกแต่ตรงนี้พอเราเราเช็คนะครับถ้าเราได้ฉากตรงนี้เราตรงนี้เราสามารถหมุนได้นะครับหมุนเหมือน stopper ตรงนี้ครับชนที่เก้าสิบองศานะครับ อ่าตรงสายเอ่อเลื่อยสายพานเจม่าเขาก็มีตัวล็อกพอเราได้ตำแหน่งเราก็ล็อกเลยนะครับ ครับเราก็ประคองซอยไปตามเส้นนะครับอาจจะไว้เส้นสักหน่อยนะครับผมแล้วก็ อันนี้ เครื่องค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็ซอยไปตามกำลังของเครื่องนะครับไม่ต้องฝืนเครื่องมากจนเกินไปนะครับ ตรงนี้นะครับพอเราได้ตัว ชิ้นงานออกมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปขัดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ตัดขาหลังอันนี้ถ้าเราตัดหัวไม้เนี่ยสามารถพับเก็บตรงนี้ได้นะครับพับลงไปตัดหัวไม้เพื่อที่จะให้เรียบนะครับตัดหัวไม้ทิ้งก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งตัวนี้เป็น stopper ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ถ้าตรงนี้อาจจะให้ตัวได้นะครับ กรณีที่ต้องการความแม่นยำเป๊ะจริงๆก็อาจจะต้องใช้อุปกรณ์ช่วยแต่ว่าถ้าของผมกรณีนี้เนี่ยไม่ได้ถึงกับเป๊ะมากนะครับ ขาหลังเราสองขานะครับเราอาจจะตัดพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ ครับส่วนขาหลังนั้นเก้าอี้ตัวนี้ผมต้องการให้เอียงประมาณสิบห้าองศานะครับทีนี้ด้วยความที่เรามีไม้จำกัดนะครับเราก็อยากจะประหยัดไม้นะครับผมก็ตัดข้างหน้าออกนะครับสิบห้าองศาในขณะเดียวกันเศษที่เหลือนะครับเราก็ไปแปะไว้ที่ด้านหลังนะครับก็จะกลายเป็นขนานกันทั้งแผ่นเห็นไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาตัดหัวตัดท้ายนิดนึงนะครับเราเผื่อความยาวสักหน่อยนะครับก็จะช่วยเซฟหรือว่าประหยัดไม้ไปด้วยนะครับ ครับอันนี้ hand screw wood clamp เนี่ยดีนะครับอัดเต็มหน้าเห็นไหมครับเวลาอัดนี่เดี๋ยวผมก็แกะออกแกะออกก็หมุนทวนเข็มธรรมดานะครับ hand screw wood clamp เนี่ยมึงหาคนใช้ยากน้อยแต่จริงๆฝรั่งเขาทำมีประโยชน์นะครับตรงนี้อ่านี่นี่ครับ เดี๋ยวเราก็มาตัดลวดอีกทีแล้วก็ขัดลวดใสเอานิดหน่อยนะครับตรงนี้ ครับเมื่อกี้ที่เรา เพาะข้างหลังเดี๋ยวเราใส่ลวดนิดหนึ่งนะเลขกบนะครับ นะครับใส่ให้พอเรียบๆ ครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการทำพนักพิงโค้ง ซึ่งเราใช้เลื่อยแบนซอแล้วก็ขาหลังร่วมกันนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ตัดออกมาจากคลิปเต็มนะครับ ตัวเลื่อยแบนซอตัวนี้มีจำหน่ายแล้วนะครับที่เว็บไซต์ของเรา thaicarpenter.com สนใจก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราตามลิงก์หรือว่าตาม รายละเอียดที่ให้บนจอตรงนี้ได้เลยนะครับ สี่พันเก้าร้อย รวมส่งนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม